บนโซเชียลแชร์แนะนำวิธีสังเกตอาการกระดูกสันหลังคด โดยให้ดูที่ระดับไหล่ ระดับหน้าอก สะโพกไม่เท่ากัน หรือตัวเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง แสดงว่ามีกระดูกสันหลังคด ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์คณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลครับ 4 วิธีสังเกตกระดูกสันหลังคดที่แชร์กันนี้จริงไหมครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ ส่วนใหญ่เราไม่สามารถที่จะไปเห็นแนวกระดูกของเขาได้ แต่ว่าเมื่อกระดูกมันมีความเอียงนะคะ มันก็ทำให้ร่างกายข้างนอกที่เราสังเกตเห็นได้ง่าย ที่เราจะเห็นว่ามันไม่เท่ากัน
วิธีสังเกตอาการกระดูกสันหลังคด ข้อ 1 ระดับไหล่ไม่เท่ากัน จริงไหมครับ
ใช้สังเกตได้ค่ะ แต่ว่าคนที่ไหลไม่เท่ากัน อาจจะไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องเป็นกระดูกสันหลังคด บางคนเนี่ยก็เกิดจากตัวกล้ามเนื้อของไหล่สองข้างเนี่ยมันไม่เท่ากัน หรือเกิดจากสะบักสูงต่ำไม่เท่ากันก็เป็นไปได้ ก็เป็นแค่ข้างนอกเท่านั้น
วิธีสังเกตอาการกระดูกสันหลังคด ข้อ 2 ระดับหน้าอกไม่เท่ากัน จริงไหมครับ
ถ้าเกิดว่าหน้าอกไม่เท่ากัน เป็นส่วนที่บอกได้คร่าวๆว่าเรากระดูกสันหลังคด ถ้าเกิดดูเองในห้องน้ำตรงหัวนมมันสูงต่ำเท่ากันหรือเปล่า หรือตัวหน้าอกข้างหนึ่งมันใหญ่กว่าอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันไม่เท่ากันแบบนั้นเนี่ยมันแสดงว่าทรวงอกของเราเนี่ยมันมีการบิดหมุน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแปลว่ากระดูกสันหลังมันเอียง การเอียงของกระดูกสันหลังมันจะทำให้เกิดการบิดหมุนของกระดูกซี่โครงเนี่ยค่ะ มันจะสูงต่ำไม่เท่ากัน
นอกจากนั้นยังให้คนรอบข้างช่วยสังเกตได้ด้วย
ให้คนที่บ้านช่วยดูให้ก็ได้ค่ะ ว่าคนที่หน้าอกไม่เท่ากันที่เราเห็นทางด้านหน้าเนาะลองก้มหลังดูแล้วดูระดับหลังสองข้างเนี่ยค่ะว่าถ้าเกิดมันสูงต่ำไม่เท่ากันเนี่ยแปลว่ากระดูกซี่โครงมันมีการบิด คนที่กระดูกซี่โครงบิดคือคนที่มีกระดูกสันหลังคดค่ะ
วิธีสังเกตอาการกระดูกสันหลังคด ข้อ 3 สะโพกไม่เท่ากัน จริงไหมครับ
อันนี้อาจจะไม่จำเป็น คนที่สะโพกไม่เท่ากันเนี่ยอาจจะเกิดจากขาสั้นยาวไม่เท่ากันก็ได้ ขาที่ยาวกว่าเนี่ยก็ทำให้สะโพกฝั่งนั้นเนี่ยมันมีระดับที่สูงกว่า แต่ส่วนใหญ่พอมีขาสั้นยาวไม่เท่ากัน แล้วสะโพกไม่เท่ากัน กระดูกสันหลังส่วนเอวก็จะเอียงนิดๆ เพราะว่าทุกส่วนตั้งแต่ขากระดูกสะโพกแล้วกระดูกสันหลังส่วนเอวมันจะติดต่อเป็นลำเดียวกัน ซึ่งคนกลุ่มนี้เราไม่ได้รักษาที่กระดูกสันหลัง เราไปรักษาที่ขา
และวิธีสังเกตอาการกระดูกสันหลังคด ข้อ 4 ตัวเอียงข้างใดข้างหนึ่ง
ตัวเอียงเป็นกระดูกสันหลังคดค่ะ ถ้าเกิดลำตัวของเราเอียงไปฝั่งหนึ่งนะก็แปลว่ากระดูกมันโค้งไปข้างหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่ตัวเอียงอะค่ะ ส่วนของไหล่เทียบกับส่วนของสะโพกเนี่ยมันอยู่คนละฝั่งแบบนี้เหมือนกับมันแยกกันแบบนี้แปลว่าคนนั้นกระดูกสันหลังคดค่ะ
ในข้อมูลที่แชร์กันยังแนะนำแนวทางการรักษา บอกว่าหากเอียงน้อยกว่า 20 องศา ให้ออกกำลังกายปรับสมดุล เอียง 20-25 องศาให้ใส่เสื้อดัดหลัง และมากกว่า 40 องศาให้ปรึกษาแพทย์ผ่าตัดจริงไหมครับ
เป็นแนวทางที่พอใช้ได้นะคะ ถ้าเกิดกระดูกสันหลังคดน้อยๆเนาะไม่เกิน 20 องศา เราอาจจะลองดูว่าเอ้ยถ้ากล้ามเนื้อลำตัวมันยังไม่แข็งแรงพอลองเสริมความแข็งแรงตัวมันก็จะตรงขึ้น ส่วนมากกว่า 20 องศาขึ้นไป แต่ยังไม่ถึง 45 หรือ 50 องศาที่เป็นระดับที่แพทย์จะพิจารณาว่าจะผ่าตัดหรือเปล่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้การออกกำลังกายคู่กับถ้ายังเป็นเด็กก็จะแนะนำให้ใส่เสื้อเกราะที่จำเพาะเจาะจงสำหรับคนนั้นเนาะต้องตัดพิเศษสำหรับแต่ละคนเพื่อที่จะดัดหลังให้ตรงขึ้น
อาจารย์ยังมีคำแนะนำเพิ่มเติมดังนี้
ถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองตัวไม่ตรงลองสังเกตตัวเองจริงๆนะคะลองดูหน้ากระจกก็ได้นะคะว่าเรื่องไหล่เรื่องสะโพกลำตัวเราเป็นยังไงแล้วก็อาจจะลองให้คนอื่นมาสังเกตเราก็ได้ตัวอย่างเช่นอาจจะถอดเสื้อผ้านะคะหรือใส่เสื้อผ้าน้อยที่สุดน้อยชิ้นเนาะแล้วลองถ่ายภาพด้านหลังของตัวเองดูอะค่ะดูว่าเฮ้ยลักษณะของหลังของเราเนี่ยค่ะสองข้างเนี่ยมันเท่ากันไหมมันสมดุลกันไหมซึ่งถ้าเป็นกระดูกสันหลังคดจริงเนี่ยค่ะฝั่งนึงเนี่ยมันจะใหญ่กว่าอีกฝั่งหนึ่งเช่นถ้าเกิดมันคดตรงอกส่วนใหญ่นะอกฝั่งขวาจะใหญ่กว่าอกฝั่งซ้ายมองจากข้างหลังแล้วก็ตรงเอวเนี่ยเอวฝั่งซ้ายจะใหญ่กว่าเอวฝั่งขวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าสงสัยจริงๆก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์แล้วขอลองเอ็กซเรย์ดูมันเป็นกระดูกสันหลังคดหรือเปล่าแล้วก็อาจจะเริ่มออกกำลังกายเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันเป็นเยอะขึ้นหรือขอคำแนะนำจากนักกายภาพบำบัดหรือแพทย์ว่าเราจะทำยังไงต่อไป
ดังนั้นสรุปแล้วที่แชร์แนะนำวิธีสังเกตอาการกระดูกสันหลังคดนี่เป็นยังไงครับ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องจริงค่ะแชร์ได้เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้แล้วก็สังเกตตัวเองได้ค่ะ
ตรวจสอบให้แน่ใจเมื่อสงสัยในปัญหาสุขภาพนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์